สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นคลิปนะคะ จากวันที่ 28 เมษายนนะคะ น้องพริ้มพลอยได้มีโอกาสนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็ลองเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ ให้เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยคำว่า เฮ้ย เกิดมามีความฝันเนาะว่า เอ้ย สักครั้งหนึ่งถ้าเราไม่มีเส้นผม หรือเป็นคนที่หัวโล้น หรือเป็นคนที่ไม่มีคิ้ว เอ๊ะ เฮาจะเป็นจั่งใดน้อ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ แล้วก็เป็นนักทดลองนะคะ ก็ขอลองกันแหน่ก็แล้วกันนะพี่น้องนะคะ กะอันนี้ก็จะเป็นทรงวินเทจเด้อพี่น้องเนาะ ตัดอยู่ไสว่าซั่น ตัดอยู่ร้านใกล้ๆ อะไรนะ ตึกสตาร์น่ะนะ อยู่แถวๆ ตลาดสตาร์นี่แหละนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนนะคะ ก็ดูทรงหน้าแล้วก็ทรงผมได้นะคะ ว่าคือไหมนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะ เป็นกล่องความทรงจำเล็กๆ ของพริ้มพลอย มงคลดีก็แล้วกันจ้า